ให้เรามองรูปทรงตรงนี้นะครับ รูปทรงคล้ายๆแจกัน แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆขวดผสมผสานกัน ขั้นที่หนึ่งเลยเอาเส้นระดับตาก่อนนะครับ จากนั้นก็เป็นฐานมันนะครับ ฐานมันเป็นรูปโค้งนะครับ ตรงกลาง จากนั้นนะครับ วัดตรงกลางของเส้นตรงที่เราล่างไว้ ล่างขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ล่างขึ้นไปข้างบน เราจะเอาสูงขนาดไหนเอาให้กับพอสมดุลนะครับ พอสมดุลของขวดตรงนี้นะครับ อ่าโอเค โค้งมานะครับ โค้งมาอันที่สองคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับขีดเป็นเส้นตรงก่อนนะครับ เส้นตรงเส้นนี้นะครับ โค้งมา ตรงนี้นะครับ จากนั้นจากฐาน จากฐานนะครับ เอาลงหรือขึ้นก็ได้นะครับ มันลักษณะสอบ คือเฉลียงลงหรือสอบลงนะครับ ถ้าไปกังวลว่าจะเขียนดีไม่ดีนะครับ ลองเป็นการฝึกมือแล้วก็ฝึกสายตาต่อไปนะครับ เหมือนกับโค้ง เหมือนกับคอขวดนะครับ โค้ง slope เข้ามาหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้ในในทีเดียวนะครับ มันจะค่อย ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวในอนาคตนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของขวดไม้นะครับ มีรูตรงกลางนะครับ อ่า เส้นระดับตาเราขีดเลยนะครับ ไม่หน่อยได้แล้วเนี่ยเราจะมองขวดเป็นที่ตั้งนะครับ เพราะลักษณะการมองของผมกับแม่หน่อยมันต่างกันนะครับ คืออ่าตอนนี้ขึ้นไปสูงแหมหน่อยเนาะ สูงหน่อยเดี๋ยวแม่หน่อยทำคนเดียวนะ อันนี้เราก็ใส่เงาตกกระทบด้านล่างก่อนนะครับ แม่หน่อยลงเงาก่อนนะครับ ฝนดินสอนะครับอาจจะนอนดินสอ นะครับ ให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ผมใช้ปากกานะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเข้มนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราขอให้ background เนี่ยมันเป็นลักษณะของอ่อนๆเลยนะครับ ให้มี background เป็นพื้นด้วยนะครับ ที่เราลงเงาตอนนี้นะครับ มีพื้นวางอยู่บนโต๊ะอาจเป็นโต๊ะนะครับ ให้เบาๆอ่อนๆนะครับ ถ้าเราเอาจริงจังมันใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเราเอาแค่เป็นแนวทางว่าเรากำลังศึกษาเรื่องแสงเพื่อว่าเราเขียนภาพวิวทัศน์มันจะได้ ได้เข้าใจแสงเงามากขึ้นนะครับ เอาเป็นเครื่องหมายถูกนะ คืออย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับตรวจตรวจถูกแต่ว่ามันอีกด้านหนึ่งตวัด ด้านหนึ่งจากซ้ายมาหาขวาตวัดอย่างนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ระดับกลางนะครับ ตรงนี้กลม เพราะฉะนั้นขวาสุดของเราเนี่ยมันจะไม่เข้มมากนะครับ นะครับจะใช้นิ้วใช้ผ้าก็ได้นะครับทิชชู่ก็ได้นะ เดี๋ยวไหมครับถูกไว้หน่อยเนี่ย นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ครู ก็ครูบอกว่า
ใช่ปุ๊บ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 แล้วก็ให้มันเบลอออกไปแค่นั้นสวยละ
ไม่เป็นไรศิลปะบำบัด
ครับพอเรากดเราให้มันเบาๆไม่ต้องแรงมากนะครับหมายถึงว่า
อ่า
ให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับมีอ่อนมีเข้มอะครับ
อ่า
ข้างล่างนี่ก็กดขึ้นมาข้างบนนะครับ